คนไทยเนาะ คนอีสานหรือว่าคนไทยเราเนาะ ชอบเอาไปขายตามตลาดนัดเนาะ คั่วเสร็จเรียบร้อยมันมากค่ะ อร่อยอร่อยด้วย แค่นี้เอาไว้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะ แค่นี้เอาไว้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะ ตอนตากตอนผ่าไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าผ่าเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบเอามาตากแห้งค่ะ ง่ายด้วยนะเพื่อนๆเนาะ แกะง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอบมากค่ะ อร่อยด้วย ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆเนาะ อร่อยมากค่ะ มันมากค่ะ นี่ค่ะ มันมากค่ะเนาะ กรอบๆค่ะ ก่อนจะเอาไปคั่ว เราก็ตากแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คั่วเสร็จเอามากิน ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆเนาะ อร่อยมากค่ะ มันมากค่ะ นี่ค่ะ มันมากค่ะเนาะ กรอบๆค่ะ ก่อนจะเอาไปคั่ว เราก็ตากแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คั่วเสร็จเอามากิน ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆเนาะ อร่อยมากค่ะ มันมากค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ ผู้ใดเคยกินบ่เนาะ คั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้า คั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าก็เอาไปขายก็กิโลแพงอยู่นะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก หอมค่ะ นะคะ ที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้า มันมากค่ะเนาะ กรอบๆค่ะ ก่อนจะเอาไปคั่ว เราก็ตากแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คั่วเสร็จเอามากินนะคะ ที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้า แซ่บหลายค่ะ นะ นู่น นี่ไงคะ เหี่ย อุ้ย <laughs> ตกเลยเพื่อนเอ้ย มันมากค่ะ ปีละครั้งค่ะ ปีละครั้งเนาะที่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ปีละครั้งค่ะ จะอยู่ตามป่านะคะเพื่อนๆเนาะ แซ่บหลายค่ะ นะคะที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้าค่ะที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้า จะอยู่ตามป่าค่ะ ถ้าเกิด เราไปปลูกแบบ นะคะเนาะ คั่วเสร็จเอามากินอร่อยมากค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะคั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้า แค่นี้เอาไว้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะ บางท่านอาจจะไม่เคยทานนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าแบบคนอีสานคนบ้านนอกนะเขาจะชอบกินกันเนาะเพื่อนๆเขาจะเคยกินเนาะ แบบแม่ค้าตลาดแม่ค้านี่ตามภาคอีสานนะคะ คนอีสานจะไปขายเพื่อนๆเนาะ จะมีค่ะนำคนอีสานนะมีเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นราคา ปีละครั้งค่ะปีละครั้งเนาะที่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ปีละครั้งค่ะจะอยู่ตามป่านะคะเพื่อนๆเนาะนะคะเนาะ คั่วเสร็จเอามากินอร่อยมากค่ะ ถ้าก็เอาไปขายก็กิโลแพงอยู่นะคะเพื่อนๆอร่อยมากหอมค่ะ ปีละครั้งค่ะปีละครั้งเนาะที่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ปีละครั้งค่ะจะอยู่ตามป่านะคะเพื่อนๆเนาะ บางท่านอาจจะไม่เคยทานนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าแบบคนอีสานคนบ้านนอกนะเขาจะชอบกินกันเนาะเพื่อนๆเขาจะเคยกินเนาะ มันค่ะมันมาก ถ้าคนไหนยังไม่เคยทานก็ลองดูนะคะเพื่อนๆซื้อตามคั่วหมากกระบกจ้า แซ่บๆอร่อยอร่อย เพื่อนๆมันมากค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะคั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะคั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะเอาไว้กินเล่นนะเพื่อนๆเนาะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ แกะกินเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ คั่วต้องคั่วให้สุกๆมันจะกรอบจะแกะกระบอกจ้าเนาะกินได้เลยค่ะ กินได้เลยนะคะเพื่อนๆปอกกินกันแซ่บๆเลยจ้า มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะ คั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะมันมากค่ะเนาะ กรอบๆค่ะก่อนจะเอาไปคั่วเราก็ตากแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คั่วเสร็จเอามากินจะอยู่ตามป่าค่ะ ถ้าเกิด เราไปปลูกแบบ แกะกินเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ คั่วต้องคั่วให้สุกๆมันจะกรอบจะแกะง่ายแต่คนแบบกรุงเทพหรือว่า เป็นคนไทยนะบางท่านก็ไม่เคยกินเนาะ นี่จะอร่อยค่ะอร่อย ง่ายด้วยนะเพื่อนๆเนาะแกะง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอบมากค่ะอร่อยด้วย ตอนตากตอนผ่าไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆแต่ว่าผ่าเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบเอามาตากแห้งค่ะนะคะที่ดูคลิปให้จบขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ กินหมากกระบกจ้า ตามท้องไร่ท้องนาเราก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ได้ค่ะ ส่วนมากจะมีตามป่ามากกว่าเนาะ พร้อมกินได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นภาษาไทยไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงนะคะแต่เป็นภาษาแบบคนบ้านๆบ้านนอกเนาะเพื่อนๆหมักนะคะเนาะ คั่วเสร็จเอามากินอร่อยมากค่ะ ก็จะเป็นราคา มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะ คั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะคั่วหมากกระบกจ้า แซ่บๆอร่อยอร่อย เพื่อนๆมันมากค่ะ แต่คนแบบกรุงเทพหรือว่า เป็นคนไทยนะบางท่านก็ไม่เคยกินเนาะ นี่จะอร่อยค่ะ แซ่บหลายค่ะ นะ เอาไว้กินเล่นนะเพื่อนๆเนาะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเคยกินบ่เนาะคั่วหมากกระบกกันจ้า กินหมากกระบกแซ่บๆจ้าคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะง่ายด้วยนะเพื่อนๆเนาะแกะง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอบมากค่ะ อร่อยด้วย ตอนตากตอนผ่าไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆแต่ว่าผ่าเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบเอามาตากแห้งค่ะ มันค่ะมันมาก ถ้าคนไหนยังไม่เคยทานก็ลองดูนะคะเพื่อนๆซื้อตาม ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆเนาะ อร่อยมากค่ะมันมากค่ะ นี่ค่ะ คนไทยเนาะ